สวัสดีนะคะผมจะอยู่กับ Bubble Girl อีกคนนึงนะคะผมก็จะมาเล่น
เฮ้ยเจอบ้านด้วย
แบบเออปรสิตนะคะก็
พี่ได้เจอบ้านแล้วก็เจอไก่งวง
มาเล่น แบบปรสิตนะก็ ผมก็ทำการ ทำการไป โอ้ my god ว่านร้านเหรอเนี่ยผมผมหนีก่อนแล้วกันผมผมกลัวผมกลัว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้าโอ้มันติดครับก็ ไม่เป็นไรหรอกครับผมก็ทำการ เออโดของไปหลายชิ้นมากเลยครับผม อีกแล้วอีกแล้วไปแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว ฝากฝากติดตามด้วยนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมผมขอหนีปรสิตก่อนนะฮะ เออตอนนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมก็ขอปล้นดมนะครับมาเลย มีไก่งวงนะครับผมไปลง mod จาก Adventure ไปนะฮะ Adventure สามารถลงเล่นไหมครับแต่ได้หลายเวอร์ชันนะคะทั้งเวอร์ชันเก่าทั้งเวอร์ชันใหม่โดยโดยไม่ต้องแบบไป ไปโหลด Minecraft เองครับตัวแบบสาเหตุที่ Launcher เนี่ยเอามาใส่ในคอมดีกว่าเพราะว่ามันเป็นว่ามีแต่เพราะ Minecraft ของในคอมน่ะมันจะเป็นของเกมแบบแพงๆครับ
ได้ตัดไหม
ของแท้ๆผมก็เลยก็เลยแบบเอา Launcher ผมไปกำลังหาของน่ะแล้วผมก็เลยทำการเก็บของนะครับก็ ไปเจอเออว่าเออผมก็เล่นปรสิตน่ะผมเล่นพาราไซต์ เออ เจออะไรหรือเปล่า เออผมก็ เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเจอแต่ซอมบี้มากมายเจอแต่ผีชีวะ ใครดูเคยดูไหมผีชีวะไม่แต่ผมผมผมก็เคยดูนะ นี่ครับก็ มานี่เลย ผมขอไปตัดไม้ก่อนเพราะผมจะมาเอาชีวิตรอดในการเล่นไม้ในการเล่นแบบปรสิต ไป <coughs> ตัดไม้ อันดับแรกตัดไม้ก่อนเลยอันดับแรกผมกลัวปรสิตเพราะว่ามีแต่ตัวโหดๆผมเล่นแบบ survival แบบปกติดีกว่าเพราะว่า แบบแบบผมว่าผมไม่ค่อยผมโอ้ มีเลือดได้ไงอ๋อสงสัยน่าจะเป็น อ๋อซอมบี้นั่นเองโอเคโอเคโอเค ผมขอเพนไปจากหมู่ขอขอเพนออกจากหมู่บ้านนี้ก่อนเพราะว่า โอเค แล้วช่วงนี้ที่มันยังมีของให้เราให้โดให้โดให้พอสมควรโอเค เก็บไป ซึ่งผมจะอัดประมาณสักห้านาทีก่อนเพราะว่าผมคิดว่าไฟมันเล็กครับแล้วค่อยมาต่อ part สองฮะค่อยมาต่อ part สองในการ หาของฮะซึ่งใครไม่ต้องแปลกใจว่าตอนนี้ผมยังคงเป็นโทรศัพท์อยู่นะก็เลย เดี๋ยวผมรอผมมีกล้องผมรอผมมีไมโครโฟนเสียงก็ผมก็ยังไม่ค่อยชัดเดี๋ยวพอผมมีไมโครโฟนก่อนนะฮะ โฟนก่อนแล้วผมค่อยจะมาอัดแบบเสียงแบบชัดๆให้ดูนะคะก็อันนี้ก็เป็นการลง mod นะคะผมไม่ได้ผมก็ ตัวเองผมไม่ได้ลง mod หรอกครับแต่ว่าผมผมไม่อยากผมขี้เกียจลง mod ครับผมก็เลยทำอย่างนี้เลยครับ แล้วผมก็ทำการ craft ของกันนะคะก็ ผมจะ craft เอ่ออุปกรณ์นะก็อุปกรณ์อุปกรณ์เลย เพื่อเราจะเอาไก่งวงผมจะฆ่ากวางก็ได้ฆ่าได้เนื้อเลยนะก็ โอเคผมก็ลากกวางนะครับ นี่เน่ นี่เน่ นี่ แล้วผมก็เจอกับ ไก่งวงเจอกับไก่งวงด้วย ก็ผมก็ค้นหมู่บ้านเพิ่มเติมของหมู่บ้านอย่างนี้แหละหมดเลย เจออะไรก็เจออะไรเจออะไร ผมจะเจอปรสิตหรือเปล่าทีนี้ผมเจอพวก พาราไซเล่นงานแบบพาราไซ พาราไซ โอ้ไม่มีเตียงคืนนี้ผมก็คืนโอ้เจอผมเจอปูด้วย เอออย่างนี้ ไปแล้ว แล้วก็ โอเค ผมก็อาศัยอยู่ในบ้านหมู่บ้านนี้ไปชั่วคราวก่อนแล้วผมค่อย ออกเดินทางดีกว่าเพราะว่าโอ้โหเดี๋ยวคืนนี้ผมจะโดนปรสิต ไล่ไล่ไล่ลุมแน่นอนครับ ซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวผมขอ ขอไปก่อน มาขุดเตาเผาไว้มาขุดเตาเผาไว้เลย ว่าเราจะเอาเตาเผาเนี่ยไปใช้ในการทำเป็นอาหารทำเป็นฟืนกันทำเป็นฟืนนะว่า นี่หิน ไป ก็ตอนนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไป ก็จะเราเออเอาชีวิตรอดให้มันได้ถึงเออหนึ่งร้อยวันนะคะก็วันนี้ก็วันแรกนะผมก็มา ทำอย่างนี้ก็สักพักเลยนะก็สักพักเลยนะก็ผมก็ขุดอุปกรณ์ผมก็ได้เออเออพืชผักมาตั้งแต่ตอนเริ่มเริ่มนะคะเริ่มต้นเลยก็คือผมได้ได้อะไรวะเนี่ยผมว่าผมจะได้ ทำฟาร์มแน่นอนเป้าหมายนี้ผมจะทำฟาร์มครับผมจะทำฟาร์มผมจะอัดคลิปถึงห้านาทีแล้วผมก็จะปิดคลิปเพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาต่อ part สองครับในวันนี้เร็วๆนี้ แล้วผมก็ทำการขุด <coughs> ไปเรื่อยๆผมอัดคลิปมาสักสองคลิปแล้วกันครับผมก็ ขุดต่อไปเรื่อยๆครับ เจออะไร ลองดีลองดีเจอเจออะไรหรือเปล่า ก็ เก็บเก็บหินไปแล้วผมก็ทำอะไร ก็ทำการ craft ของที่จำเป็นมานะคะก็ โอเคครับโอเคครับแล้วก็สำหรับทีนี้ผมขอคลิปขอตัว ลงตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่าผมว่ามัน ถึงแม้เป็นคลิปสั้นแต่ว่าผมก็ ผมก็อยากจะแบบอยากแบบผมแบบไฟมันยังเล็กค่ะก็ก็ค่อยมาต่อใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย